เหตุไม่ปกติทั้งนี้ควรจะช่วยให้ท่านทั้งหลายได้ข้อคิดสำคัญประการหนึ่ง ว่าวิถีชีวิตของบุคคลนั้นย่อมมีภัยอันตรายมีอุปสรรค และเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายผ่านเข้ามาเนืองๆไม่มีผู้ใดจะอยู่ปกติสุขอย่างเดียวได้ ทุกคนจำเป็นต้องเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมทุกเวลาที่จะเผชิญและต่อสู้แก้ไขความไม่ปกติเดือดร้อนต่างๆด้วยเหตุผล หลักวิชาความถูกต้องรอบคอบและสามัคคีธรรม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกล่าวถึงทหารเรือไทย หลายท่านคงนึกถึงภาพเรือรบลำใหญ่ ซึ่งลอยลำประจำการอยู่ในท้องทะเล แต่ในวันนี้นะคะ เราขอนำท่านไปพบกับอีกด้านหนึ่งของกองทัพเรือ นั่นคือการปฏิบัติการทางเรือในลำน้ำซึ่งที่จริงแล้วถือเป็นจุดกำเนิดของกองทัพเรือแห่งสยาม ในตอนที่ชื่อว่านักรบแห่งสายน้ำขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
แม่น้ำน้อยใหญ่ทอดตัวทั่วผืนแผ่นดินไทย นอกจากเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงคนไทยมาช้านานแล้ว แม่น้ำสายสำคัญหลายสายยังเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วย กำลังทางเรือแห่งราชนาวีที่เราได้เคยเห็นภาพการออกทำหน้าที่ป้องกันประเทศและคุ้มครองผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลในทั่วทะเลไทยนั้น แท้ที่จริงแล้วกองทัพเรือยังมีกำลังทางเรือตามลำน้ำที่พวกเราอาจไม่คุ้นตา กำลังในการป้องกันประเทศลักษณะนี้คือหนึ่งในกำลังทางเรือกำลังรบที่เรียกว่า กองเรือลำน้ำ ตั้งแต่โบราณกาลบรรพชนไทยผู้กล้าใช้เรือในการรบปกป้องเมืองและชุมชนที่อยู่อาศัยตามแม่น้ำมาโดยตลอด เรือพระราชพิธีที่ชาวต่างชาติตื่นตาตื่นใจแท้จริงแล้วคือเรือที่สร้างเพื่อการรบในลำน้ำการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในช่วงฤดูน้ำหลากในเวลาบ้านเมืองสงบ ทั้งในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ เป็นกลอุบายในการฝึกซ้อมให้ทหารได้แข็งแกร่งพร้อมพรั่งเพื่อการรบมาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงตระหนักดีถึงความสำคัญของเรือการรบทางน้ำและการอนุรักษ์ไว้ซึ่งราชประเพณี ทรงสั่งฟื้นฟูประเพณีพยุหยาตราทางชลมารคในปีพุทธศักราช 2502 เป็นต้นมา เป็นโอกาสให้กำลังพลของกองทัพเรือได้ฝึกฝนและสืบสานประเพณีการเป็นนักรบแห่งสายน้ำนี้ไว้
ครับ 3 ครั้งลองดูนะครับ นะครับเหมือนเดิมนะข้อศอกอย่าไปชักนะครับมือบนแนวตามไม่ไหลออกเหมือนเดิม นะครับจังหวะหนึ่งเหมือนกันจังหวะสองเช่นเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บนิ่งครับนิ่ง
ในประวัติศาสตร์ชาติได้มีการใช้เรือในลำน้ำเพื่อโจมตีหรือต่อสู้กับอริราชศัตรูหลายครั้ง ดังเช่นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงรวบรวมพลต่อเรือและเคลื่อนทัพจากทางตะวันออกของประเทศ ออกทะเลผ่านเข้าสู่แม่น้ำมุ่งหน้าสู่อยุธยาเพื่อสู้ศึกพม่าหลังเสียกรุงครั้งที่สอง จนสามารถขับไล่พม่าออกไปได้การรบในลำน้ำจึงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับทหารไทย หากแต่รูปแบบและวิธีการได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ในช่วงที่ผ่านมากองทัพเรือได้จัดตั้งกองเรือที่มีชื่อว่า กองเรือลำน้ำ โดยใช้ยุทธวิธีการปฏิบัติการตามลำน้ำหรือที่เรียกว่า Riverine Operation เป็นสำคัญ กองเรือลำน้ำเป็นหนึ่งในกองเรือที่ขึ้นตรงต่อกองเรือยุทธการ มีกองบัญชาการตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวัง กองเรือลำน้ำนี้มีภารกิจในการจัดกำลังทางเรือในการป้องกันขัดขวางทำลายการแทรกซึมและการดำเนินการที่กระทบกระเทือนผลประโยชน์และอธิปไตยของประเทศตามลำแม่น้ำในอาณาเขต
กองเรือลำน้ำนะครับที่เรามีกำลังในลำน้ำอยู่เนี่ยมันก็เริ่มมา 40 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เราประเทศเราประสบภัยคุกคามจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับก็ขณะนั้นเนี่ย เราทางกองบัญชาการของทัพไทยกองบัญชาการทหารสูงสุดในสมัยนั้นได้ก็ร่วมกับ สถาบันสแตนฟอร์ดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทำการวิจัยว่าในแม่น้ำเนี่ยขณะที่เรามีภัยคุกคามภัยก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สมัยนั้นเนี่ยทำอย่างไรถึงเราถึงจะทำการควบคุมแม่น้ำได้นะครับ ซึ่งผลการวิจัยก็ออกมาว่าเราจะต้องมีเรือนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติการในแม่น้ำแล้วก็เพศของเรือที่เหมาะสม
เรือที่ใช้เป็นพาหนะหลักในการปฏิบัติการตามลำน้ำคือเรือยนต์เร็วแบบต่างๆที่มีความเหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธวิธี เรือยนต์เร็วที่สำคัญดังกล่าวได้แก่ เรือเร็วตรวจการลำน้ำหรือเรือ PBR เรือเร็วตรวจการลำน้ำเป็นเรือที่มีความเร็วสูงมีอาวุธที่เหมาะสมกับเรือ มีความยาวประมาณ 30 ฟุต กินน้ำลึกต่ำมาก ตัวเรือทำด้วยไฟเบอร์ มีเกราะกันกระสุน ขับเคลื่อนด้วยระบบพ่นน้ำ หรือ water jet pump ด้วยเครื่องยนต์แบบดีเซล เรือประเภทนี้ไม่มีหางเสือเรือ มีวงหันเรือที่แคบมาก ความเร็วเต็มที่ประมาณ 30 นอต สามารถหยุดกระทันหันได้โดยทันที มีระบบวิทยุสื่อสาร ตลอดจนมีเรดาร์ช่วยในการเดินเรือหรือการปฏิบัติการทางยุทธวิธี มีกำลังพลประจำเรือประมาณ 5 นาย หรือมากกว่านั้น ตามแต่ภารกิจที่ได้รับมอบ โดยมีผู้ควบคุมเรือทำหน้าที่บังคับบัญชาภายในเรือ ระบบอาวุธประจำเรือได้แก่ ปืนกลขนาด .50 นิ้ว ทั้งแท่นคู่และแท่นเดียว ปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือปืนกล M60 เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดกลขนาด 40 มิลลิเมตร รวมทั้งอาวุธประจำกายของกำลังพลที่เข้าร่วมปฏิบัติการ เรือที่ใช้ในการปฏิบัติการตามลำน้ำอีกแบบที่สำคัญ คือเรือจู่โจมลำน้ำแบบเครื่องยนต์ติดท้าย หรือเรือ Assault Boat เรือจู่โจมลำน้ำแบบเครื่องยนต์ติดท้ายนี้ ตัวเรือทำด้วยไฟเบอร์กลาสและสามารถปรับบางส่วนเป็นเกราะได้ เรือมีขนาดกว้างและยาวประมาณ 2 และ 5 เมตร ตามลำดับ เรือประเภทนี้มีความเร็วและคล่องตัวสูง ใช้เครื่องยนต์แรงม้าสูงติดท้าย สามารถติดตั้งอาวุธปืนแบบปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือปืนกล M60 จำนวน 1-2 กระบอกได้ด้วย มีกำลังพลประจำเรือประมาณ 3 นาย หรืออาจมากกว่านี้ตามความจำเป็นในแต่ละภารกิจ นอกจากนั้นก็ยังมีเรือแบบต่างๆ ประจำการยังกองเรือลำน้ำอีกด้วย เช่นเรือเร็วตรวจการลำน้ำแบบใหม่ หรือ SOCR หรือ Special Operation เรือยาง เรือยางท้องแข็ง หรือเรือลิฟต์ การปฏิบัติการทางการยุทธตามลำน้ำเป็นสาขาการปฏิบัติการทางเรือสาขาหนึ่งที่มีรูปแบบเฉพาะทั้งทางยุทธวิธีและยุทโธปกรณ์ โดยมีปัจจัยจากสภาพแวดล้อมของลำน้ำ ลักษณะทางธรรมชาติอื่นๆ จนถึงภัยคุกคามที่อาจต้องเผชิญเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดรูปแบบของการปฏิบัติการ
ที่จริงเนี่ยการปฏิบัติการในลำน้ำเนี่ย มันก็คือการยกพลขึ้นบกแต่สเกลเล็กกว่านะครับการประกอบกำลังก็ดีการปฏิบัติการก็ดีมีตั้งแต่การวางแผนการโหลด ทั้งกำลังพลทั้งยุทโธปกรณ์ขึ้นเรือ พวกนี้จะต้องรู้ในเรื่องของวิธีของการนำเรือนะครับในท้ายเรือการนำเรือทางยุทธวิธีรูปกระบวนต่างๆการแก้ไขเครื่องยนต์ กำลังของกองเรือดำน้ำเนี่ยเราจะเห็นนะครับเวลาที่เข้าปฏิบัติการก็จะขึ้นฝั่งแล้วก็ใช้เรือซึ่งกินน้ำลึกน้อยเนี่ยแล้วก็มีความเร็วสูงเนี่ยนะครับเข้าเกยหาดส่งกำลังขึ้นปฏิบัติการถอนตัวเหมือนกันนะครับเหมือนกับเรื่องของการยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่เพียงแต่ว่าสเกลมันเล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับ
และต่อไปนี้คือตัวอย่างการปฏิบัติการตามลำน้ำที่สำคัญ อันดับแรกได้แก่ การปฏิบัติการโจมตีตามลำน้ำ การเคลื่อนกำลังไปตามลำน้ำสู่การโจมตีด้วยอาวุธจากเรืออย่างพื้นที่เป้าหมาย การโจมตียกพลขึ้นบกเป็นการส่งชุดปฏิบัติการขึ้นสู่ฝั่งหรือพื้นที่เป้าหมายที่อยู่ต่อเนื่องจากลำน้ำ โดยทั่วไปมักส่งกำลังสู่พื้นที่เป้าหมายในเวลากลางคืนและมีการซ่อนพราง เมื่อชุดปฏิบัติการขึ้นฝั่งสู่พื้นที่เป้าหมายแล้ว ก็จะปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายซึ่งอาจเป็นการลาดตระเวนหาข่าว การเข้าชิงตัวประกันหรือเข้าโจมตี จนถึงการถอนตัวเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ
ระวังตัว131 131จากแมวน้ำ131จากแมวน้ำ รับพดรับพด ทิศทางข้าศึก3 นาฬิการะยะ300 เมตรกำลังพล12 นายปลอดภัย ส่งสัญญาณ โชว์สโมก
เกิดชุดปฏิบัติการพิเศษ เข้าไปปฏิบัติการแล้วโดนฝ่ายตรงข้ามโจมตีชุดปฏิบัติการพิเศษต้องถอนตัวเร่งด่วนนะครับถ้าถอนตัวเร่งด่วนจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจาก หน่วยเรือให้มารับกลับในบริเวณพิกัดที่นัดแนะกันเอาไว้ นะครับ โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะปะทะมาตลอดเวลานะครับปะทะกับฝ่ายตรงข้ามซึ่งไล่ล่ามา โดยชุดปฏิบัติการพิเศษจะถอนตัวมาบริเวณริมลำน้ำนะครับแล้วก็มาวางกำลัง เป็นรูปครึ่งวงกลมอยู่บริเวณริมลำน้ำจะให้สัญญาณเรือเข้ารับด้วย สัญญาณไฟหรือยิงพลุสัญญาณ
การปฏิบัติการป้องกัน ขัดขวาง ตรวจการ การเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมเส้นทางน้ำเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการเตรียมการในการโจมตีทางน้ำ ในทางกลับกันก็อาจมีความจำเป็นที่ต้องมีการป้องกัน การขัดขวาง รวมทั้งการตรวจการเพื่อควบคุมลำน้ำไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถปฏิบัติการได้ รวมถึงการซุ่มโจมตีที่กำลังของกองเรือลำน้ำจะต้องมีชุดปฏิบัติการทำการใช้อาวุธต่อต้านข้าศึกบนฝั่งแม่น้ำ การตรวจค้นนอกจากเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการทางยุทธวิธีแล้ว ยังสามารถนำมาใช้เพื่อตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายต่างๆในพื้นที่ปฏิบัติการหนึ่งในภารกิจที่หน่วยงานของกองทัพเรือได้รับมอบหมาย
ในแม่น้ำก็เช่นเดียวกันครับเราก็ต้องรักษาเส้นทางการคมนาคมในแม่น้ำของเราเช่นเดียวกันเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของเราไม่ว่าผลประโยชน์ทางการค้าหรือว่าในเรื่องของการที่ผมได้เรียนข้างต้นแล้วว่าในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองการขนยาเสพติดหรือว่าภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในเรื่องของการก่อการร้ายสากลก็ตามเนี่ย ในต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มี ทางภาคอีสานเรานะครับที่ได้ประสบภัยพิบัตินะครับน้ำท่วมทางกองทัพเรือเนี่ยก็ได้ส่งเรือส่งกำลังพลไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะครับโดยจะไปอยู่ที่โคราชที่พิมายเนี่ยค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบของเรานะครับก็ได้พบว่ามันมีพื้นที่หลายพื้นที่ที่ความช่วยเหลือเนี่ยทางบก กำลังของเหล่าทัพอื่นหรือว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยเข้าไปไม่ถึงแต่เราเนี่ยไปถึงเพราะว่า เราสามารถที่จะเอาเรือจู่โจมลำน้ำเนี่ยบรรทุกไปกับรถแล้วก็ไปลงน้ำแล้วก็วิ่งเข้าไปในพื้นที่ที่คนเนี่ยเดือดร้อนจริงๆ เรามีหน่วยเรือที่ดูแลรักษาความปลอดภัยประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็กำลังพลทุกนายเนี่ยก็มีขวัญกำลังใจดีมากนะครับทุกคนเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นชื่อเสียงของกองทัพเรือนะครับเป็นชื่อเสียงของหน่วยของกองเรือลำน้ำแล้วเนี่ยความภาคภูมิใจที่เขาได้ถวายงานใกล้ชิดเพราะว่าขณะนี้ พวกเราทุกคนก็จะทราบว่าถ้าพระองค์ท่านเนี่ยก็จะทรงแข็งแรงขึ้นมากแล้วก็พระองค์ท่านก็จะเสด็จลงมาที่บริเวณท่าน้ำเนี่ยค่อนข้างบ่อยพวกกำลังพลเราที่อยู่ที่นั่นก็จะ ทุกคนก็จะปลาบปลื้มทุกครั้งที่พระองค์เสด็จลงมานะครับ ก็มีการต่อเรือเองนะครับจากโดยทั้งจากทางกรมอู่ทหารเรือก็ดีในเรื่องของการที่เรา ได้งบประมาณแล้วก็จ้างจากบริษัทภายนอกต่อเรือก็ดีนะครับ ก็ทำให้เราได้เรือใหม่ๆเข้ามาผลัดเปลี่ยน ขณะนี้เราก็มีโครงการใหม่ๆที่จะมาช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของกำลังพลที่ปฏิบัติการในเรือผมยกตัวอย่างก็คือเรือจู่โจมลำน้ำซึ่งเดิมเนี่ยตัวเรือก็จะ ไม่มีเกราะป้องกันกำลังพลที่ปฏิบัติงานในเรือนะครับขณะนี้เราก็ได้รับการ พัฒนาขึ้นให้
ก้าวสู่ปฏิบัติการวิจัย
สร้างเกราะป้องกัน
โครงการแผ่นเกราะป้องกันกระสุนสำหรับเรือจู่โจมลำนี้ นับเป็นโครงการหนึ่งภายใต้หน่วยปฏิบัติการวิจัยประสิทธิผลการใช้งานวัสดุ
เราได้ทำการติดเกราะแล้วนะครับผลที่เกิดขึ้นที่เป็นรูปธรรมอย่างมากก็คือว่าขวัญและกำลังใจของกำลังพลเนี่ยที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยดีขึ้นมากนะครับ ก็ยังเกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่และในที่สุดก็คือต่อความมั่นคงของประเทศชาตินะครับ การปฏิบัติการในเรือเนี่ยในแม่น้ำเนี่ยมันอยู่ในระยะอาวุธของข้าศึกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ความสำคัญความจำเป็นที่ทางกองทัพเรือหรือทางผู้บัญชาของกองเรือดำน้ำเห็นเนี่ยเราก็ได้พยายามทำจุดนี้ให้กับกำลังพลเพื่อเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งและเราเนี่ยพยายามที่จะดูแลในเรื่องของการความปลอดภัยของกำลังพลในการปฏิบัติงาน
เพื่อให้เกิดทักษะและความชำนาญแก่กำลังพลของกองทัพเรือในสาขาการปฏิบัติการตามลำน้ำนี้ กองทัพเรือจัดให้มีการฝึกต่างๆขึ้นอยู่เป็นประจำทุกปี อันได้แก่การฝึกที่เรียกว่าการฝึกยุทธวิธีกองเรือ การฝึกให้แก่กำลังพลเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ในลำน้ำโขงยังหน่วยที่มีชื่อว่าหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงกองทัพเรือ ในหลักสูตรนี้มีชื่อว่าหลักสูตรผลัดเปลี่ยนกำลังพลหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
ยุทธวิธีการปฏิบัติต่างๆมีความหลากหลายมีความซับซ้อน ทหาร เป็นที่ทราบดีแล้วว่า ถ้าไม่มีการฝึกไม่มีทางรบชนะ ครูฝึกก็ขอให้ เน้นย้ำกับกำลังพล กับผู้รับการฝึกนะครับ รบอย่างไรฝึกอย่างนั้น
รวมทั้งการฝึกผสมกับทางฝ่ายสหรัฐอเมริกา อันได้แก่การฝึก Under Seal การฝึก Balance Toss จนถึงส่วนหนึ่งในการฝึกกลัด จากทะเลสู่แม่น้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำที่ถูกใช้เป็นเขตแดนระหว่างประเทศ และแม่น้ำสายสำคัญภายในของประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นแม่น้ำทางยุทธศาสตร์ ทหารเรือจากกองเรือลำน้ำที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนนักรบแห่งสายน้ำนี้ พร้อมที่จะทำหน้าที่พิทักษ์รักษาต่อสู้กับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ด้วยการเตรียมพร้อมการปฏิบัติการตามลำน้ำไว้อย่างเข้มแข็งตลอดไป
ค่ะที่ท่านได้รับชมจบไปแล้วนะคะ คือหน้าที่และความพร้อมของกองทัพเรือ แม่น้ำและลำน้ำน้อยใหญ่ ยังคงถึงเป็นสิ่งสำคัญในการกำหนดยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ ขอเชิญท่านติดตามรับชมรายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือได้ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ